คนเกิดปีขาล มีความนับถือตัวเองสูง รักงาน จริงใจใสซื่อ กล้าทำในสิ่งแตกต่าง มาดดี มีแต่คนอยากคบ เป็นนักปฏิวัติ ไม่กลัวความล้มเหลว หงุดหงิดง่ายแต่ไม่งอนใครนาน ชอบแสวงหาความแปลกใหม่ท้าทาย บางครั้งก็ดันทุรังสูง รักเด็ก อยากรู้อยากเห็น เรียนรู้เร็ว วู่วาม แต่ก็มีความอ่อนโยนนะ มากด้วยน้ำใจไมตรี มีอารมณ์ละไม ชอบศิลปะ สนุกกับโชคชะตา ไม่กลัวล้มเหลว ชอบเล่นกีฬา ชอบผจญภัย มักรีบด่วนตัดสินใจ สนุกกับเรื่องท้าทายได้ทุกเมื่อ รักอิสระ แต่ก็มีวินัยในการดำรงชีวิต ยามโกรธโทสะแรง แก้ปัญหาได้เอง มักเสียใจลึก แต่ก็ฝืนตัวได้เร็ว ไม่ชอบงอมืองอเท้าพึ่งพาใคร ทะเยอทะยานสูง ใจบุญสุนทาน ขี้หวงขี้หึง รักง่าย รักร้อนแรง คนเกิด